นี่ครับมาแล้วครับ พร้อมไหมลูลูอ่ะลูลูฝนจะตกแล้วลูลู มาลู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  มาเออ ลูลูมา อ่ะเรากินเลย ฝนจะตกแล้ว
อาชีพบอก
อัดคลิปเอาเอาเอาหนอนให้มันกินเนี่ยอ้วน ว่าดูมันเปลี่ยนสีไหมสวยไหม มันจะอืมเปลี่ยนสี
จะสีได้ไงอ่ะ
ไม่รู้ดิ
กิ้งก่าสีสายลุง
อืม อ่ะกินเร็ว เอาเร็วๆ เอาเร็วปะเนาะ กินเยอะๆเออ อ่ะเร็ว เปลี่ยนเป็นสีส้มแล้วครับเมื่อกี้เป็นสีออกดำๆลายๆ เอาลูกไปกินลูก พร้อม พร้อมเลย อ่ะกินลูก กิน ไปต้นมะม่วงไป อ่ะกินแล้วลูกกินเยอะๆ อ่ะลูก ไปต้นเดิมนอนนี่มั้งไปนอนนี่แหละวันนี้เด้อ นอนต้นมะม่วงที่เดิมดีกว่า เอาลูก อิ่มยัง อ่ะกินอีกลูกเออกินเยอะ เออ โอ้วันนี้กินเยอะครับ อืมตาแป๋วเลยเนาะ เร็ว ผมรู้ฝนจะตกแล้วลูก นอนต้นมะม่วงเนาะวันนี้เนาะ อ่ะกินอีกลูก อ่ะ อิ่มยัง พร้อม เร็ว อิ่มยังไปถ้าอิ่มก็ไป ไปอึ๊บ โดด โดดลง ไป เร็ว ไป อึ๊บเออ ไปแล้วครับ พร้อม ไม่โฟกัสเลย พร้อม ยกหัวยังเร็วๆ ไปนอนนี่เด้อวันนี้เด้อ ผมขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับฝนจะตกแล้วครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกัน อี พี ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ